สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยถึงเหรียญรัด7กันบ้างดีกว่า เนื่องจากว่ามันรีทุกวันจันทร์นะ เอาละแต่ว่าทีเนี้ยสัปดาห์นี้มันต่างกับสัปดาห์ก่อนๆ เพราะมันมีเหรียญที่จำเป็นต้องมีติดใน ID แล้วโว้ยมาแล้วโอเคมาเดี๋ยวเรามาคุยก่อนนะครับเผื่อมีคนงงเหรียญนี้เลยครับกูชี้เป้าให้เลย แล้วก็มีอีกเหรียญหนึ่งก็คืออันนี้ นะได้ทั้ง2เหรียญเอาละเดี๋ยวผมจะมาบอกว่า2เหรียญเนี้ยมันไปเข้าคู่กับเซตไหน เอาแรกก่อนคือเปโตนะครับ เดี๋ยวเราดูเผ่ามิงนะครับใช่ครับแม้ว่าแท็กมันน้อยแต่ที่มันเข้าคู่คือตัวมันเอง เป็นยังไงนะตัวมันเองเนี่ยเมื่อโดน ช็อตศัตรูเมื่อไหร่จะย่น skill ที่2 6% และไอเหรียญเนี่ย ย่น skill ที่1และชูลองประเด็นก็คือว่าหาก ID ของใครยังไม่มีชูลอง ถ้ามันมาใหม่คุณก็ต้องแลกเอาไว้ด้วยนะครับเนี่ยคือ3เหรียญ ครบแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมเอาให้ดู เอาเป็นทีละชุดนะอันนี้เอาเป็นชุดแรกก่อนนะ ไปที่ชูลองนะครับเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ นะแต่ว่าทีเนี้ยมันแบ่งได้ออกเป็น2เซต2เซตย้ำดีๆว่า2เซตนะครับ เซตแรกคืออันนี้คือนึกภาพว่าเป็นเปโตไปก่อนเลยนะเป็นเปโตไปเลยนะเปโตของตัวมันเองนะ อันเนี้ยเป็นเหรียญนี้แล้วนะอันนี้คือเหรียญแรกนะครับ ส่วนเหรียญกลางเนี่ยคุณต้องคอยเปลี่ยนเอาว่าคุณจะเอาเหรียญไหนเช่น สมมุติถ้าหากคุณเป็นสายวิ่ง คุณก็เอา แครอทร่างเก่าก็ได้ โอเคปะเป็นแครอทร่างเก่าได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าหากเป็นในส่วนของนามิ หรือสายหมัด เป็นสายหมัดนั่นแหละหรือว่า จะอุตริเอาไปใส่นิกะก็ตามสะดวกแล้วกันเพราะมันก็มีช็อตเอาว่าทุกตัวตัวไหนก็ได้ที่มีช็อตอินุอาราชิเนโกะมามูชิ ตัวเปโตมันเองก็ได้คือตัวไหนก็ได้ที่มันมีช็อตอะได้หมดนะครับก็คือใส่ในส่วนของเปโตนี่แหละ ตัวนี้เลย โอเคไหม โอเคไหม ทีเนี้ยมันใส่ได้อยู่2เซตนะครับทีเนี้ยคุณก็ต้องแยกก่อนว่าเอาไปใส่สายหมัดหรือวิ่ง ก็เลือกเอาแค่นั้นเองนะครับส่วนใส่ออกมาแล้วข้อดีคืออะไรนะครับ ไอชูลองเนี่ยเมื่อ ทุกอันจะเหมือนกันหมด เมื่อโดนช็อตนะครับชูลองกับของเปโตอันเนี้ยที่มาอีเวนต์ในรอบเนี้ยจะเป็นในส่วนของย่น skill 1เหมือนกันหมายความว่ามันจะย่น skill 1อยู่ที่ 10% ทันทีถ้าช็อตใครก็ตามนะย่น 10% โดยทันทีย้ำทันทีด้วยนะ อีกอันนึงก็คือในส่วนของเปโตตัวมันเองเมื่อโดนช็อตเหมือนกันแต่มันเปลี่ยนจาก skill 1เป็น skill ที่2แต่ 6% โอเคป่ะดังนั้นสรุปเลย โดนช็อตเมื่อไหร่ย่น skill 1 10% skill 2 6% ครับซึ่งถามว่าเหมาะกับตัวละครไหนที่สุดนามิกูตอบเลยนามิบุกนั่นแหละไอตอนที่มันปล่อยซุดออกไปอ่ะก็เห็นอยู่ใช่ไหมวนวนวน3รอบอ่ะ ไอ3รอบนั่นอ่ะถ้าโดนอ่ะ skill 1แม่งล่อลดไปอยู่ 30% แล้วนะ30% ทันทีด้วยนะ โคตรไว และแถมย่น skill ที่ 2 ด้วยอีกทันทีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกเซตหนึ่งที่คนรอเยอะ อันนี้คือสำหรับตัวที่ช็อตเท่านั้น ย้ำว่าช็อตเท่านั้นนะครับ เอาละอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่เราจะมาคุยก็คือในส่วนของโซโล โซโลอันนี้ข้อดีของมันคืออะไร เมื่อเพื่อนโดนฆ่าย่น skill 1 4% เดี๋ยวมีคนงงอ้าวเอามาใช้อะไรวะ ก็ง่ายๆเลยก็ไอคิดรออันล่าสุดนั่นแหละไอที่เป็นคีย์อ่ะ อันนี้แหละที่เราจะเอามาใช้นะครับ ทีนี้จะเอามาแทนเหรียญไหนก็แล้วแต่สะดวกแต่ถามผมนะผมจะเอาแทน skill 1ครับเอาคีเด้งเลือดออกเพราะว่า โดยตามปกติแล้วตัวที่คีได้เนี่ยไอที่เน้นคีอะนะส่วนใหญ่มันเด้งเลือดอยู่แล้วเช่นตัวอีโซเห็นป่ะอะไรเงี้ยคือ คิลเลอร์ตัวล่าสุดอย่างเงี้ยที่มันคีได้อะมันเด้งเลือดอยู่แล้ว ผมเลยมองว่าในเมื่อตัวมันเด้งได้อยู่แล้วอะไม่ต้องเด้งก็ได้ เอาไปเน้นย่น skill แทนเลยแค่นั้นเองนะครับส่วนเหรียญโซโลกับโซโลอันเนี้ยมันจะได้4 tag เต็ม ตามนี้เลยมันมาได้คือว่ามันได้เต็มแล้วแหละส่วนที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับเป็นประมาณนี้แล้วกันก็ถือว่าเป็น2เหรียญ อันใหม่ที่มาเนาะส่วนใครจะแลกหรือไม่แลกก็อีกเรื่องหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวมีคนถามอ้าวอย่างนี้ผมแลกไหมแลกครับ ส่วนตัวผมมองว่าเหรียญเนี้ยสำคัญ อันเนี้ยกูแลกแน่เพราะว่ายังไงก็ต้องใช้นะครับแต่ว่าแลกวันไหนก็น่าจะวันสัก พฤหัสวันศุกร์อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเผื่อสัปดาห์หน้ามีเหรียญที่ดีเผื่อไปอีกสัปดาห์นึงเลยแต่ถ้าไม่มีก็ช่างมันแต่ว่ายังไงอันนี้ก็น่าจะแลกไว้3เหรียญจบนะครับส่วนโซโลก็น่าจะแลกไว้แค่เหรียญเดียวเอาแบบพอมีติดเฉยๆอะเพราะว่าไหนๆก็ ซื้อแล้วอะ <laughs> ประเด็นคือ ก็มันน่าจะจ่ายเงินแล้วนะก็แลกเท่าที่แลกได้แล้วกันก็ไปประมาณนี้นะสำหรับเหรียญชุดใหม่นั่นเองที่เพิ่งมาเนาะ
และตอนนี้ผมก็ได้สร้างอีกช่องหนึ่งขึ้นมาแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description ส่วนช่องนี้จะเป็นเกี่ยวกับในการเล่นล้วนๆแบบไม่มีการพูดคุยคือ gameplay ล้วนๆนั่นเองหากใครต้องการที่จะเห็นผมเล่นตัวละครไหนเล่นตัวอะไรสามารถขอได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลงที่ช่องนู้นให้ขอบคุณสำหรับทุกการติดตาม